ช็อกวงการบันเทิงสูญเสียนักแสดงอาวุโสวัย 95 ปี สุดอาลัยดาวดังลาลับ มีรายงานข่าวว่านักแสดงอาวุโสชื่อดังนายเกชาเปลี่ยนวิถีอายุ 95 ปีตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด -19 และเมื่อล่าสุดสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยแจ้งว่าอิหม่ามเกชาแดนมะตามเกชาเปลี่ยนวิถีนักแสดงอาวุโสวัย 95 ปีอดีตกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยได้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลอุทัยธานีเมื่อช่วงเช้าวันนี้ 28 กรกฎาคมจากการติดเชื้อโควิด -19 ขณะนี้นายชาดาไทยเศรษฐ์ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานกำลังประสานนำร่างของนายเกชาไปยังกุโบบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีบ้านเกิดของท่านสำหรับผลงานเด่นของเกชาเปลี่ยนวิถีคือภัยกว้าง 2,500 คนเหนือคน 2,510 ปากกาสิทธิ์จางซูเหลียง 2511 สิงห์เหนือเสือใต้ 2511 ดอนเจดี 2512 คมแฝก 2512 ตัดเหลี่ยมเพชร 2518 และคนรุ่นใหม่อาจรู้จักเกชาเปลี่ยนวิถีในฐานะพ่อของนาตาชาเปลี่ยนวิถีแอนนา นางแบบและนักแสดงชื่อดังซึ่งเป็นอดีตภรรยาของตุ้ยธีรพัฒน์สัจจกุล